สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับจะมาสอนวิธีการปลูก ขนุนนะครับซึ่งเป็นขนุนแดงอินเดียนะครับแล้วก็เราก็เตรียม ขั้นแรกนะครับเราต้องขุดหลุมนะจริงๆก็คือ ขุดไม่ต้องลึกขนาดนี้ก็ได้นะแต่พอดีกระถางที่ชำไว้เนี่ย มันประมาณ12นิ้วนะครับฉะนั้นหลุมเนี่ยมันต้องใหญ่กว่า12นิ้วฉะนั้นก็คือ ใช้ประมาณ40 คูณ 40 เซนติเมตรเลยนะครับจะไม่ใช้ดินเดิมที่ขุดขึ้นมาปลูกนะ นี่เราจะใช้วัสดุตัวนี้แทนก็คือเป็นปุ๋ยหมัก ใบตะไคร้นะครับหมักมาแล้ว1ปีนะซึ่งมันจะเป็นตะไคร้แบบนี้หมักเวลา1ปีผ่านไปมันจะกลายเป็นดินแบบนี้เลยนะครับฉะนั้นใช้ตัวนี้ทั้งหมด แทนดินที่อยู่ด้านข้างเลย นะอ่ะใส่เข้าไปเลย ก็ใส่เข้าไปนะครับประมาณครึ่งหลุมก่อนนะครับ ประมาณครึ่งหลุมเลย แล้วก็ มีตัวช่วยเพิ่มนะครับซึ่งตัวเนี้ย เขาเรียกว่าโดโลไมต์นะครับโดโลไมต์นี่มีลักษณะเป็นผงสีขาวๆนะครับคล้ายๆปูนขาวนี่แหละนะครับมันเป็นแร่ตัวหนึ่งที่อยู่ธรรมชาตินะครับ ตัวนี้มีหน้าที่เป็นแคลเซียมให้กับพืชทำให้พืชแข็งแรงต้นใหญ่นะครับแล้วก็ เป็นตัวปรับสภาพดินนะครับกรณีที่เราใส่ปุ๋ยเยอะเกินตัวโดโลไมต์จะเป็นตัว เจือจางปุ๋ยให้มีความเข้มข้นในดินพอดีต้นไม้สามารถเจริญเติบโตต่อได้นะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้คือเป็น รอบแรกนะครับ ใส่เลย ครับแล้วก็ใส่โดโลไมต์โรยเข้าไปอีกประมาณ 1 ถึง 2 กำมือนะครับก็ใส่2กำมือเลยก็ได้ใส่เยอะๆมันไม่ค่อยมีผลต่อต้นไม้มันแต่ทำให้ต้นไม้มีแต่ผลดีนะครับ ขุดขึ้นมาเลยนะคือใช้เป็นดิน ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่ารากมันยังเดินไม่เยอะนะครับ ดูนะแบบนี้คือ แข็งแรงเลยนะครับ เนี่ย รากที่มันออกมานะครับมันก็จะมีแบบเนี้ยเต็มรอบนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราชำจริงๆมันต้องชำในกระถางเนี่ยประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับแต่เนี้ยคือชำได้แค่ประมาณ1เดือนแล้วก็ เอามาลงปลูกเลยนะครับรากจะยังออกไม่เยอะแต่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็สามารถปลูกได้ เป็นตัวดินตะไคร้นะครับดินจากใบตะไคร้นี่แหละ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ใส่แบบนี้เลย ก็ได้ลักษณะประมาณนี้นะครับก็คือ เน้นดินที่เป็น ปุ๋ยหมักล้วนๆเลยนะครับคือหมักข้ามปีเลยแบบนี้มันเย็นแน่นอนนะครับต้นไม้ไม่ค่อยมีผลกับต้นไม้นะครับ 25-77 นะครับก็เน้นบำรุงต้นให้มันโตไวนิดนึงนะครับก็โรยไป2กำมือรอบๆโคน รอบๆโคนต้นเลย นะครับ แล้วก็ โรยอีกหนึ่งกำมือ พอ ซึ่งวิธีเนี้ย มันเป็นการใส่ปุ๋ยที่แบบเร่งการเจริญเติบโตเต็มที่เลยนะครับแต่ถ้าใส่แบบนี้ไว้นะครับจะมี เปอร์เซ็นต์อยู่ได้ไม่ถึงประมาณ2เดือนก็ตายนะครับเพราะว่าปุ๋ยเยอะเกินนะครูมีวิธีแก้นะครับอ่ะ เอาโดโลไมต์นะครับโรยเข้าไปเลย โรยไปอีก2กำมือนะครับ ซึ่งข้างล่างเราก็โรยผสมไว้อยู่แล้วนะครับข้างบนนี้เราก็มีนะครับ เราก็โรยไว้นี่เลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ดามต้นนะโดยการปักไม้ไปที่ข้างต้นนี่เลยนะครับแต่ไม่ต้องให้มันใกล้ต้นมากเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ดามต้นนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับด้านข้างนะครับเพื่อ ดึงให้มัน ให้ต้นมันขยับไม่ได้นะครับ ปักซ้ายทีปักขวาทีนะครับถ้ามีเยอะก็ปักหลายๆอันก็ได้นะครับ นะ โอเคเลยแน่นแน่นแน่นมากเลยนะครับไม่รอบเลย เพราะว่าต้นนี้มันเป็นไม้ใหม่ด้วยฉะนั้นต้องดูแลดีมากๆเลยนะครับ คุมให้มัน หนาๆเยอะๆนะครับเวลารดน้ำมันจะได้ไม่สูญเสียน้ำมันจะได้ไม่ระเหยไปที่อื่นนะครับ มีระบบน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ มีระบบน้ำต่อไว้แล้วนะครับแต่ ตอนนี้ไม่ได้เปิดนะครับเราก็ใช้บัวรดน้ำนะครับรดเลย รดให้ชุ่มๆฉ่ำๆเลยนะครับต้นไม้นะครับถ้าจะให้โตไวเนี่ยต้องให้มันลงดินนะครับแล้วมันจะโตไว ก็นี่ก็เป็น เทคนิคการปลูกต้นไม้นะครับก็สรุปเลยนะครับถ้าสมมุติเราจะปลูกต้นไม้ให้โตไวนะครับก็เน้นขุดหลุมแล้วก็ปลูกลงดินนะครับแล้วก็จากเดิมที่ใช้ดินเดิมที่เราขุดรอบๆต้นนะครับเราก็มาใช้ดินที่เป็นดินหมัก เป็นขี้วัวหมักปุ๋ยหมักเก่าๆนะครับเน้นเก่าๆก็คือข้ามปีเลยแล้วก็มาใช้แทนดินนะครับ แล้วก็ใส่โดโลไมต์เข้าไปนะครับเพื่อช่วยปรับปรุงให้มันสามารถทนต่อปุ๋ยเคมีที่เราใส่ไปได้เยอะๆนะครับ โอเคเทคนิค วันนี้ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการปลูกต้นไม้นะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ